สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่จะนำเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่ เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้นะครับก็มีพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี นะครับส่ง นะครับนกนะครับที่ ป่วยนะครับซึ่งเกิดจากอาการนก เป็นสิว นะครับ อาการนกเป็นสิวนี่ก็จะ แบ่งออก สาเหตุนะครับหลักๆอยู่สองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือนก ขาดอาหาร นะครับพูดง่ายๆว่านกกินอดๆอยากๆนั่นแหละ นะครับหรือบางวันก็ หมดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนกไม่ได้กินอาหารแบบ เต็มที่ นะครับจึงทำให้นกนั้น กลายเป็นสิว นะครับอันที่สองก็คือ นะครับก็คือ กระปุกน้ำ นะครับหรือ อาหารนะครับไม่สะอาด นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทำให้ นกต่อนะครับหรือนกที่เราเลี้ยงนี่นะครับเกิดอาการเป็นสิวได้ นะครับอันนี้คือประเด็นหลักนะครับประเด็นหลักสองประเด็นนี้นะครับที่ ทำให้นกนั้นเกิดอาการเป็นสิว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูคลิปนะครับที่ ท่านอาจารย์นะครับทั้งสองท่านนี้นะครับได้ ส่งคลิปนะครับมาให้ดูนะครับว่าอาการมันเป็นอย่างไร นะครับสำหรับมือใหม่เซียนใหม่นี่คือยังไม่เคยเห็นหรือยังไม่เคยโดนนะครับหรือถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จะได้แก้นะครับได้ทันท่วงทีนะครับ ไม่ปล่อยให้ นกนะครับป่วยไปมากนะครับจนเกินเยียวยานะครับจนทำให้นกนั้น ถึงกับเสียชีวิต นะครับเอาไปดูท่านแรกครับนกของท่านแรกนะครับก็จะเป็น นกที่ เป็นสิวนะครับอาการเป็นสิว นะครับ ก็ไปดูครับนกตัวนี้นะครับการขันการเล่นนะครับนกตัวนี้ก็ถือว่ามีของดีนะครับก็คือเป็นนกที่มีคูก้อมด้วยนะครับ ก็เห็น ท่านลงคลิปนะครับเอาเดี๋ยวไปชมคลิปนะครับที่ นกกำลังเล่นเลยนะครับพี่น้อง
อือ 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 อือ
ครับนี่แหละครับก็มีครูนี้ครับมีครูก้อง ครับนี่ก็ ประมาณนี้นะครับนี่คือตอนนกที่ ยังไม่ได้ป่วยนะครับทีนี้ลองไปนะครับดูช่วงที่ นกป่วยครับ
ตาปิดแล้วครับ ไม่รู้จะ แก้ยังไง ผมเพิ่งเห็นตอนเย็นเลยครับ อาจารย์ทุกท่านแนะนำหน่อยครับ เมื่อก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วตายังไม่ปิดครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้ยังยืนคอนอยู่ครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เลยรักษาไม่ทันเลยครับ หนักแล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นอาการนะครับซึ่งจากที่ผมได้สังเกตดูเนี่ยคือนกมันไม่ไหวแล้วนะครับถ้านก ถึงอาการที่แบบว่าเกาะคอนไม่ได้ก็คือ อ่าเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ไปทางเขานี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันจะไปช่วงไหนตัวนั้นเองนะครับอันนี้ก็ท่านรายงานเข้ามานะครับผมก็ได้ช่วยกันกันแก้ นะครับแต่ มันคงไม่ทันแล้วครับพี่น้องครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเรียบร้อยแน่ๆ นะครับหลังจากนั้นประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับท่านก็ได้ส่งคลิปนะครับอัปเดตอาการนะครับ มาให้ดูอีกเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับ
อาการณปัจจุบันครับ หายใจรวยระริน ตาปิดสองข้าง เมื่อกี้จับออกมามีถ่ายสีเหลืองด้วยครับ เดี๋ยวผมจะแง้มปากให้ดู นะครับ ก็ ครับ
ครับอันนี้ก็คือ เปอร์เซ็นต์รอดนั้นนะครับ <laughs> น้อยแล้วนะครับตอนนี้เปอร์เซ็นต์รอดนี่น่าจะอยู่สักประมาณสัก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นะครับก็หนักแล้วอุจจาระเหลืองนี่ก็เพราะว่าท่านได้เอา ปูนนะครับปูนกับใบงวงช้างนะครับผสมให้นกกินนะครับแต่ว่ามัน มันให้กินช้าเกินไป นะครับ ทีนี้ก็ประมาณนั้นท่านก็เลย ส่งมาให้ดูอีกรอบนึงนะครับก็คือนกตัวนี้ก็คือได้
สี่ทุ่มครับ จากไปแล้ว เรียบร้อยครับ
ครับก็นี่แหละครับก็ขอแสดงความเสียใจกับอาจารย์ท่านนี้นะครับ ก็ ถือว่า รักษาไม่ทันครับพี่น้อง นะครับทีนี้นะครับผมไปสังเกตดูนะครับท่านได้ส่งภาพมาให้ดูนะครับก็คือนก นะครับตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีสิวนะครับอยู่ในปาก นะครับซึ่งเยอะ นะครับซึ่งเยอะนะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับนี่นะครับตามที่ท่านเห็นนี่นะครับ นะครับอยู่ข้างใน นะครับก็ถือว่า ช้าเกินไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ขอฝากนะครับให้มือใหม่เซียนใหม่ทุกท่าน นะครับได้ ดูนะครับนกของท่านดีๆเรื่องน้ำนะครับให้สะอาดนะครับอาหารอย่าให้ขาดนะครับให้ครบ นะครับให้ครบ นะครับทีนี้ไปดูอีกอาการหนึ่งครับพี่น้องนะครับอาการนี้ก็คือ อาการที่ ทั้งเป็นสิวนะครับ พอเป็นสิวปุ๊บนี่นกมันจะกินอาหารนะครับไม่ค่อยสะดวก นะครับแล้วทำให้ข้าวนะครับหรืออาหารนั้น เข้าไปนะครับติดคอนก นะครับท่านก็เลยพะวงนะครับก็เลย ทักมาส่วนตัวผมว่าอาจารย์นกเป็นอะไรนกเข้าเปลือกติดคอหรือเปล่า นะครับผมก็ ดูอาการแล้วก็ครับใช่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาการนกที่เข้าเปลือกนะครับติดคอนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปชมเลยครับ
อาจารย์ครับนกอาการแบบนี้ เป็นเพราะอะไรครับ ข้าวติดคอหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ข้าวติดคอเปล่าครับอาการแบบนี้ ขอความรู้หน่อยครับผมมือใหม่ครับ
ครับก็ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ ว่านกนะครับมันจะสะบัดนะครับทั้งหัวทั้งคอนะครับเลื้อยขึ้นเลื้อยลงนะครับนั่นคืออาการ เข้าเปลือกนะครับติดคอ นะครับเพราะว่านกตัวนี้มันมันเป็นสิวด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเวลากินนี่ก็คือจะกินลำบาก นะครับตาก็จะปิดนะครับคอก็จะเจ็บนะครับก็เลยทำให้นกนั้น กินอาหารได้ลำบากจนทำให้ข้าวเปลือกนั้น ติดคอนะครับคือตอนแรกผมยังไม่รู้นะครับว่านกตัวนี้ เป็นสิวด้วยนะครับผมก็เลยขอดูอาการนะครับขอดูอาการนกว่าหายหรือยังนะครับนก เข้าเปลือกติดคอนะครับท่านก็เลยส่งคลิปที่สองมาให้ นะครับซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้ผมนึกว่านกเข้าเปลือกติดคอผมก็บอกว่าเดี๋ยวก็หายเองนะครับ ตอนนี้นะครับก็เลยมารู้นะครับว่า ท่านได้ส่งคลิปมาคือนกมันเป็นสิวด้วยนะครับเอาเดี๋ยวไปดูคลิปครับว่า
มันมันจะทำเป็นบางครั้งครับไอ้คอเลื้อยๆ
มันเป็นอย่างไรนะครับ
แต่ปีกมีรอยเช็ด มันมีสิว ใต้ปากบน ผมเอาออกไปแล้วสิว มันจะทำเป็นบางครั้งครับ บางทีมันกิน น้ำครับ มันก็ยืดคอ แต่ผมป้อน น้ำมันตับปลาไป ไปมั่งแล้วครับ ป้อนไปเม็ดหนึ่ง เนี่ยมันเหมือนมีน้ำน้ำตาครับตาม น้ำมูกด้วยมั้งครับเนี่ย น่าจะป่วยด้วยครับ คนแก่เขาให้ผมมา ผมเห็นว่า มันมี ปีก ตรงปีกมีสีขไอสีขาว ตรงจุดอะครับ ไอสนับปีกอะครับ ผมก็เลยลองเอามารักษาดู สงสารมันครับ
เนี่ยครับอาการ อาการเป็นสิวครับผมพี่น้อง ขอบตาจะแฉะ แล้วก็ ตรงไหล่ปีกก็จะเปียกครับ ครับ ก็มารู้ทีหลังนะครับว่านกตัวนี้มันเป็นสิวนะครับซึ่ง สิวของนกของท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับก็คือ เป็นสิวคล้ายๆสิวหัวที่มันยังไม่สุกนะครับ บางท่านก็ว่ายุงกัดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งต่างจากสิวที่เป็นสิวที่เป็นเม็ดข้าวสารนะครับซึ่งสิวเป็นเม็ดข้าวสารนี่คือมันจะเป็นหัวออกมาเลยครับสีขาวนะครับโผล่มาตามคอบ้างตามปากนะครับตามขอบตานะครับนะมันจะออกมาเลยเป็นสีขาวแต่สิวของนกของท่านอาจารย์ท่านนี้คือมันจะเป็นหัวปูดขึ้นมานะครับเหมือนสิวของของคนเราที่มันยังไม่สุกดีเนี่ยครับจะเป็นอย่างนั้นสุดท้ายมันจะแตกเองนะครับนกอาจารย์นี้คือมันแตกเองนะครับคืออยู่ใต้ใต้ปากบนนะครับอ่ามันจะเป็นก้อนแข็งๆนะครับอ่าเหมือนประหลวดไก่นี่แหละนะครับก้อนแข็งบีบยังไงก็ไม่นั่นก็คือ สิวพวกนี้นะครับก็คือมันเกิด อ่าเป็นหัวขึ้นมาซึ่งมันไม่เห็นหัวขาวๆเหมือนเหมือนไม่ข้าวสารนะครับ บางท่านก็ผ่านะครับบางท่านก็รอให้แตกเองนะครับก็ได้ นะครับก็เลย ท่านว่าเอาออกไปแล้วนะครับทีนี้ก็เลยขอดูอีกครับว่าอาการ มันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ท่านก็ได้เอาน้ำมันตับปลาให้กินไปแล้ว นะครับเอาให้กินไปแล้วหนึ่งเม็ดนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็เลยแนะนำอีกว่าให้เอาอีกนะครับให้กินอีกสักสองเม็ด นะครับสองเม็ดคือ เอาให้กินตอนเช้านะครับจากนั้นท่านก็เลยเอาให้กินแล้วท่านก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้ผมดูอีกตอนเช้าว่า ทางอาการข้าวติดคอนั้นหายหรือยังนะครับแล้วก็ดูอาการเบื้องต้นว่านก เดินปกติไหมหรือว่านั่งห่มคลุมนะครับก็จะได้ช่วยอาจารย์ท่านนี้แก้นะครับไปดูคลิปเลยครับว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับ
มีแต่อาการซึมๆครับยังไม่เห็นอาการคอเลื้อยนะครับ ยังไม่เห็น ยังไม่ได้จิกอาหารนะครับต้องดูตอนจิกอาหารด้วยเวลากินอาหารไม่รู้ว่าคอจะเลื้อยหรือเปล่า แต่วันนี้ไม่มีอาการคอเลื้อยครับเช้า เมื่อวานนี้เลื้อยครับ เลื้อยบ่อย
ครับผมก็ จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนะครับของทั้งสองท่าน นะครับที่ส่งมาให้ผมดูนะครับสำหรับตัวสุดท้ายเมื่อกี้ก็ก็รอดแล้วนะครับดูจากอาการคือนกมันมันไม่ยืนนิ่งแล้วห่มคลุมนะครับแสดงว่านกมัน มันเริ่มจะดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่หายนะครับจะต้องดูแลอีก นะครับแต่นกตัวแรกนั้นก็คือสายเกินไปแล้วนะครับมาพบตอนนก เกาะคอนไม่ได้แล้วนะครับอ่าเปอร์เซ็นต์เสียชีวิตสูงมาก นะครับฉะนั้นแล้ว อย่าลืมนะครับฝากมือใหม่เลยนะครับถ้าไม่อยากให้นกท่านเป็นอาการแบบนี้คือสองวิธีที่ผมแนะนำไปก็คืออันดับแรกก็คือนะครับอย่าให้อาหารน้ำหรืออะไรขาด นะครับให้มีอยู่ตลอดเวลา นะครับอันดับที่สองก็คือ ต้องสะอาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำกระปุกอาหารอะไรก็แล้วแต่ถาดรองขี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องให้สะอาดนะครับนกถึงจะไม่เป็นอาการเหล่านี้ นะครับและถ้าเป็นแล้วนะครับอย่าปล่อยให้เกิดอาการหนัก นะครับ ถ้านกห่มคลุมปุ๊บนี่แสดงว่านกไม่สบายแล้วให้ท่านรีบรักษา นะครับหรือถ้าเป็นสิวนะครับ อ่าเขาจะมีน้ำตาออกมาก่อนนะครับน้ำตามาเช็ด นะครับมาเช็ดตามหัวไหล่นะครับหรือถ้าเห็นน้ำตาซึมๆนะครับแสดงว่านกท่านเริ่มแล้วนะครับเริ่มจะเป็นสิวให้รีบรักษา นะครับอ่าถ้าให้ตกคอนแบบนี้ก็คือจบเลยนะครับอย่างเช่นนกอาจารย์ท่านแรกที่ส่งให้ดู นะครับผมเอาละครับพี่น้อง ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับสำหรับอ่าเซียนรุ่นเก่าหรือคนที่เลี้ยงมานานแล้วคือ เขารู้จักแล้วนะครับแต่มาให้ดูก็คือเซียนมือใหม่ที่กำลังหัดเล่นตัวนี้เยอะมาก นะครับก็ฝากไว้สองข้อนั้นนะครับอย่าลืมนะครับอ่านกเรานี่กว่าจะได้แต่ละตัวมันไม่ได้คัดง่ายๆ นะครับถ้ามันเสียชีวิตไปก็ก็ไม่คุ้มนะครับแล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับกว่าจะเลี้ยงมานะครับเป็นต่อเป็นอะไรต้องใช้เวลาเป็นปีสองปีสามปีนั่นแหละนะครับอยู่ที่ตัวนกใช่แล้วก็ฝากมือใหม่เซียนใหม่นะครับถือว่าเป็น อุทาหรณ์ให้ดูแล้วมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับไปก่อนครับแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่ส่งคลิปมาให้ดูนะครับเอาไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ